คุณผู้ชมครับไผ่ซางหม่นที่เห็นคือไผ่ของเกษตรกรในตำบลเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย เป็นการปลูกไผ่จากการรวมกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนไผ่พัฒนาเวียงกาหลงจังหวัดเชียงรายเพื่อที่จะส่งเสริมอาชีพให้กับสมาชิก ซึ่งปลูกได้เพียง3ปีก็สามารถเก็บขายได้แล้วนะครับ
เท่าที่เราซื้อมาตั้งแต่เริ่มโครงการ จะมีตั้งแต่ 4 นิ้วครึ่ง 5 นิ้ว 6 นิ้วถึง 8 นิ้วเลยค่ะ
ราคาเหมือนกันไหมแต่ละคน
ราคาต่างกันจาก 30 บาท 40 บาท 60 บาท 80 บาท limit จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ
ขึ้นอยู่กับขนาดของไผ่
ใช่
แต่ก็เกิน3นิ้วแน่นอนไผ่
ใช่ เกินแน่นอน
ครับ ไผ่ที่สมาชิกปลูกวิสาหกิจชุมชนก็จะช่วยทำการรับซื้อนะครับเพื่อที่จะนำมาแปรรูปหลากหลายเช่นการนำมาแช่น้ำยาและตากแห้งเพื่อส่งขาย
มูลนิธิธรรมสาธิตเนี่ยเข้ามา มีส่วนร่วมช่วยในการเขาเรียกว่าเป็นทุนหลักให้กับการเริ่มต้นก็คือซื้อต้นกล้า ขยายพันธุ์ด้วยกันเริ่มต้นในการปลูกฮะ เพิ่มพื้นที่ต้นไผ่ในพื้นที่ก็คือมีแปลงสาธิตขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เริ่มขยายเขาเรียกว่ารายได้จากกิจกรรมอื่นๆอย่างเช่นตะเกียบไม้เสียบ เสร็จแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ จากเขาเรียกว่า ชมรมผู้สูงอายุ ในหมู่บ้านครับอันนี้คือเริ่มต้นทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ เสร็จแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราทำการแปรรูปไม้ไผ่เป็น เขาเรียกว่าไม้ไผ่แช่น้ำยาครับ
ด้วยความเป็นที่ต้องการของตลาดมากในตอนนี้ครับตอนนี้ผลิตไม่เพียงพอกับความต้องการวิสาหกิจชุมชนจึงเร่งผลิตต้นกล้าไผ่ซางหม่นขายโดยตั้งเป้าจะขยายพื้นที่ปลูกให้มากที่สุดนอกจากจะสร้างรายได้แล้วนะครับการปลูกไผ่ยังส่งผลดีกับสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญช่วยลดการเผาป่าซึ่งเป็นต้นเหตุของมลพิษทางภาคเหนือ
พื้นที่เขาหัวโล้นมันเยอะ เราก็เลยพยายามมาส่งเสริมในพื้นที่ในการปลูกค่อนข้างมาก ฉะนั้นเป้าหมายหลักของเราเนี่ยก็คือ 1 เรื่องของการส่งเสริมในการปลูก 2 เรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการที่จะเป็นคนกลางในการจะประสานงานที่จะ ให้กับชาวบ้านที่เราส่งเสริมปลูกไปแล้วเนี่ยเอากลับมาผลิตภัณฑ์อีกทีหนึ่งก็คือแปรรูปเนาะจะพูดง่ายๆเป็นคนกลาง สามก็คือการแปรรูปทำยังไงเราจะพัฒนาในเรื่องของการแปรรูป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆ ที่เราจะพยายามดึงเข้ามา จากหน่วยงานต่างๆอะไรเงี้ยหรือในส่วนของเราที่เราสามารถสนับสนุนได้เราก็จะพยายามส่งเสริม
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนไผ่พัฒนาเวียงกาหลงจังหวัดเชียงรายปัจจุบันมีสมาชิกกว่า100คนครับเป้าหมายของกลุ่มวิสาหกิจคือการพยายามการขยายพื้นที่ปลูกไผ่ให้ได้มากกว่า 10,000 ไร่ และหากมีปริมาณมากเพียงพอนะครับอาจมีการตั้งโรงงานแปรรูปครบวงจร ซึ่งจะสร้างรายได้และความยั่งยืนให้กับชุมชนและที่สำคัญนะครับยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมและลดมลพิษจากการเผาป่าด้วย โกวิท บุญธรรม ThaiPBS รายงาน